แล้วฉันจะไปหา
มันมีปัญหาอยู่ประเด็นหนึ่ง จักรยานนี้มันยังสมบูรณ์อยู่ใช่ไหม แต่ถ้าเราย้อนไปดูที่คืนที่3เรา
เราไม่สามารถเอาเลย
จะเจอบางอย่าง
เขามี
สงสัยจังว่าขวดแก้วมาจากไหน
ที่หลายคนควรเป็นรีสอร์ทระดับเอาให้ตากล้องเข้าไปใน
เลยขอบคุณ
ของวันตามหาคนลึกๆเบอร์ท่า <laughs> มันใช่
จะไหว
แคมป์ดีกว่า กลับมาถึงแคมป์แล้ว
เย้แจ๋วฉันจะก่อไฟนะ
ให้คุณเตรียมตัว
ฉันหิวมากเลย
เหลือแค่พริกกระป๋องจริงๆ
จับตาดูเอาไว้
แล้วเราก็กินเสบียงอาหารชุดสุดท้ายของนี้เราจะมีโต๊ะและเก้าอี้
มีใครเห็นนี่ไหม
แคมป์ดีกว่า กลับมาถึงแคมป์แล้ว
เย้แจ๋วฉันจะก่อไฟนะ
ฉันหิวมากเลย
เหลือแค่พริกกระป๋องจริงๆ
แล้วเราก็กินเสบียงอาหารชุดสุดท้ายของเรา
มีใครเห็นนั่นไหม ถ้าไม่เห็น แล้วก็ดูให้ดี ดูให้ทั่วทุกมุม ดูไว้นะ ใครเห็นยัง เดี๋ยวจะให้เฉลยนะ ไปดูในมุมมองแนวตั้ง บ๊ายบาย